หางได้ไหมคะ
พี่แก้ว
นานๆจะเจอทีโอ้โห
พี่ก็พูดถูกนะเขายังเด็กอยู่อ่ะ
วันนี้
แต่ดูสิ
เด็กก็อ๋อใครบ้างจะไม่ชอบ
ทุกทีทุกทีนะพอเวลาลางกองมาหานะสะบัดสะบิ้งสะบัดสะบิ้งแต่พอฉิ่งมานะเออยืนนิ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้
เห็นไหม แล้วดูสิดูจมูกเขาก็โด่งซะขนาดนั้น ใครจะอดใจไหว
มันเกี่ยวอะไรกัน
มานี่เลย
แล้วพี่
ผู้ชายคนนี้
จะไปทางไหนดีเนี่ย
เขามีเสน่ห์เขาเป็นลิเก
เดี๋ยวฟังกูก่อน
ชื่อดัง ใครๆก็ยังอยากรัก ยังอยากรู้จักรู้จำผู้ชายคนนี้ มีเสน่ห์เป็นของแท้ควรเทิดทูนถึงดำไปหน่อย
อุ้ย
แม่แม่ก็หนุน
ชมหรือเปล่า
แม่แม่เกื้อกูลกล่าวย้ำถึงพี่ต้องจะดำก็ไม่ธรรมดาถึงพี่ต้องจะดำก็ไม่ธรรมดา น้องเพ็ญนภา ขอจับ ดำไม่ธรรมดา
คิดว่าน้องเพชรนภาก็ดำ
ไม่ได้ร้องอย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวเขาหาว่าหนูดำ
อย่าไปยอมเขาเชียวนะ
โอ้ยดำไม่ธรรมดา
คนโน้นอย่างนี้คนนี้ อย่างนั้นคนนี้คนนั้น คนไหน
แล้วเลือกได้ไหมคะใจจะละลาย ตายแล้ว สงสัยจะต้องยอมแพ้เด็กซะแล้ววันนี้
จะจับจอ งทั้งสองใจ จะเอ่ยความใน อิ่มหนำจะเลือกข้างเด็ก แล้วก็ไม่ดี
ทำไมอ่ะอยากรู้ไหมว่าทำไมไม่ดี
กลัวติดคุกก็ติด
ไม่ติดแล้ว
17แล้วเหรอ
เขา17แล้วไม่ติดแล้ว
นั่นแหละตัวดีเลยแหละ จะเลือกข้างเด็กกลัวจะไม่ดี น้องเอ๋ยพาที่เปิดเกม ทางนี้ ก็รักจนเหลือแหลม เพราะแม่ทั้งเข้มงามคำ ทั้งสองคน เลิกขับเคี้ยว
ทำไมหรอทำไมจ๊ะ
มาให้พี่เคี้ยวคนละคำ
โอ้
โอ้ ขวางทั้งพี่ทั้งน้องเลย
สองคน ทางนี้นะยอมไม่ได้หรอก
เดี๋ยว
เออนั่นแน่ เอาเลย อย่าไปยอม
เดี๋ยว
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โห
เอาเลย
แล้วตัวเล็กแววแรงมาจากไหนวะ เดี๋ยว หยุด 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 ตายแล้วตายตายตายหยุด หยุด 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 หยุด
ทำไมทำอย่างนี้เนี่ย
อยู่ตรงกลางเลย
ก็นึกว่าจะห้าม
โอ้ลุกขึ้นมาก่อนเร็ว เอา แล้วไม่ดึงเขาแล้วเขาขึ้นยังไงแล้ว
ขึ้นได้อยู่แล้วแหละ
น้อย เห็นตัวเล็กไม่ช่วยเลย
ก็นึกว่าสู้เขาได้สิ นี่ จะมาทะเลาะกันอย่างนี้นะไม่อายคนอื่นเขาบ้างหรือไง